สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมนะครับ Rainy of Thailand นะครับ วันนี้ก็จะมาพยากรณ์ฝนนะครับ วันที่ เจ็ด และก็วันที่ แปด นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ในวันที่ เจ็ด ในช่วงเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกานะครับ ก็เริ่มมีฝนก่อตัวมากมายนะครับ เป็นเพราะอะไรครับ เดี๋ยวเรามาดูกระแสลมกันก่อนนะครับ อย่างแรกนะครับ กระแสลมระดับบน ห้าร้อย นะครับ วันนี้กระแสลมระดับบนเนี่ยมีกำลังแรงขึ้นนะครับ เนี่ยเราจะเห็นได้ว่ามันเป็นทิศทางมาจากด้านใต้อย่างนี้นะครับ พัดยกขึ้นไปอย่างนี้ ซึ่งมันเป็นผลดีต่อการเกิดฝนบ้านเรานั่นแหละ เพราะว่ามันเป็นความชื้นจากทางด้านตะวันออกที่เราชอบบอกว่าความชื้นมาจากด้านตะวันออกก็เหมือนลานีญาดิ ใช่ครับ มันก็เหมือนกันนั่นแหละ ซึ่งไอแนวลมเนี้ยมันจะมีแนวลมตะวันตกด้านหนึ่งนะครับ ที่มาจากอ่าวเบงกอลฝั่งซ้ายมือ แล้วจะมีนะ อ่า ลมจากฝั่งด้านตะวันออกในมหาสมุทรแปซิฟิกนะครับ ขวามือมาพัดสอบกันแถวๆนี้ครับ นี่พัดกันแถวนี้เลย ช่วงนี้นะครับที่พัดสอบก็จะเกิดฝนได้ตั้งแต่ภาคใต้ตอนบน ภาคกลางตอนล่าง ภาคเหนือตอนล่างนี้ครับ จะมีฝนฟ้าคะนองเนาะ ส่วนกระแสลมมรสุมชั้นฐานเมฆ แปดร้อยห้าสิบ นะครับ หรือความสูงประมาณ หนึ่งกิโลเมตรครึ่งนะครับ วันนี้ก็พัดเป็นกระแสลมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางนะครับ ก็พัดยกขึ้นไปเป็นทรงคล้ายๆกระแสลมบนเลย ดังนั้นฝนวันนี้ก็จะเกิดดีขึ้นนั่นเองนะครับ นี่นะครับ พอลากเส้นสัมพันธ์ทั้งสองเส้นมาเจอกันก็จะเป็นอย่างนี้ ทำไมผมต้องวาดลูกศรนะครับ เพราะว่ากระแสลมทั้งสองระดับนั้นพัดไปในทิศทางที่สอดคล้องกัน ก็คือไปในทิศทางที่ใกล้เคียงกันมาก ซึ่งกระแสไอ้ลมฝนเนี่ยมักจะเคลื่อนที่ไปตามกระแสลมนะครับ ซึ่งในตอนแรกที่ฝนก่อตัวหนักๆเนี่ย ฝนมักจะเคลื่อนที่ไปตามลูกศรสีเหลืองก็คือลมมรสุมจะเคลื่อนที่ไปเร็วๆ พอเมื่อเป็นฝนอ่อนหรือฝนไอ้นี่ปุ๊บ มันจะขึ้นอยู่กับกระแสลมบนครับ ซึ่งเป็นลมตะวันออกกับลมตะวันตกเฉียงใต้พัดสอบกัน ซึ่งสองสิ่งนี้ทำให้ความชื้นนั้นเพิ่มขึ้นนะครับ วันนี้จึงมีฝนดีเป็นพิเศษ อ่า ดูในสภาพอากาศเรดาร์ก็ได้ครับ วันนี้เรดาร์ก็น่าจะเจอฝนดีครับนี่ วันนี้ก็ได้มีฝนก่อตัวในภาคใต้ตอนบน ภาคตะวันออก ภาคใต้ตอนกลางและตอนล่างก็กำลังมีการก่อตัวนะครับ วันนี้ก็ทำให้ทรงฝนนั้นดีขึ้นหลายๆพื้นที่ แล้วก็ดูในโมเดลฝนฟ้าผ่านะครับ วันนี้ รู้สึกว่าจะมีฝนเพิ่มขึ้นเยอะเป็นพิเศษเลย เดี๋ยวแต่ละภาคนั้นจะเจอฝนยังไงบ้างนะครับ ก็จะเจอฝนไปยันวันพรุ่งนี้ก็ทรงอาจจะคล้ายๆกันครับ แต่ว่าพรุ่งนี้มีฝนน้อยลง เพราะว่ากระแสลมนั้นมีการเปลี่ยนทิศอีกเล็กน้อยนะครับ อ่า มีดังนี้นะครับ ครับผม วันนี้นะครับก็จาก อ่า แบบจำลอง ECMWF นะครับ คาดหมายฝนสะสม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ซึ่งผมก็บวกไปถึงวันที่ แปด ตอนเที่ยงคืนเลยนะครับ ก็ฝนสะสมมีดังนี้นะครับ ภาคเหนือมีโอกาสฝนตกร้อยละหกสิบของพื้นที่นะครับ ก็จะมีฝนได้ตั้งแต่แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงรายนะครับ กำแพงเพชร ตาก และเพชรบูรณ์นะครับ ที่จะมีฝนเยอะนะครับในตอนนี้ ส่วนภาคอีสานนะครับ ภาคอีสานวันนี้มีฝน อ่า น้อยลงนะครับ แต่ว่าก็ยังมีได้บางพื้นที่อย่างเช่น หนองคาย บึงกาฬ นครพนมนะครับ แล้วก็ทางอีสานล่างอย่างเช่น อ่า สุรินทร์ อำนาจเจริญ ยโสธรนะครับ ที่จะมีฝน ภาคกลางวันนี้ก็มีฝน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับ ภาคกลางนี่ก็ตกกระจายเยอะเป็นส่วนใหญ่นะ ตั้งแต่นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง ลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรีนะครับ แล้วก็กรุงเทพมหานครและปริมณฑลก็วันนี้มีโอกาสเกิดฝนได้ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มีฝนหนักบางแห่งด้วย โดยเฉพาะกรุงเทพนะครับ ต้องเฝ้าดูดีๆ ไม่งั้นก็เกิดน้ำท่วมขัง ภาคตะวันออกวันนี้ก็กระแสลมมีการพัด อ่า เขาเรียกว่าประสานกันนะครับ ในกระแสลมบนเนาะ ที่เคยบอกว่าจะมีทั้งลมตะวันออกเฉียงใต้กับลมตะวันตกเฉียงใต้มาทดสอบกัน วันนี้ภาคเหนือตะวันออกก็จะมีฝนได้ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ และก็จะมีฝนหนักในจังหวัดจันทบุรีและตราดเนาะ ดูสีในอันนี้ก็จะดูไม่ค่อยมากนะครับ แต่เราดูแบบในอันนี้ก็จะรู้ว่าเยอะนะครับ ส่วนภาคใต้วันนี้ภาคใต้มีฝนค่อนข้างเพิ่มขึ้นนะครับ เพราะว่าฝนจะกลับไปลงไปหาภาคใต้เนาะ ก็จะมีฝนได้ถึง หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ทั้งสองฝั่งเลย ตั้งแต่สุราษฎร์ นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส และฝั่งตะวันตกเช่น จังหวัดพังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูลนะครับ ส่วนคลื่นทะเลนะครับ วันนี้ก็อันดามันนี่คลื่นเริ่มเพิ่มขึ้นนะครับ คลื่นประมาณ สอง เมตรนะครับ ฝั่งอันดามัน แล้วก็ฝั่งอ่าวไทยวันนี้คลื่นยังค่อนข้างสงบนะครับ คลื่นประมาณไม่เกิน หนึ่ง เมตรครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ